ทุกคนตอนนี้เรามาอยู่เซ็นทรัลเวิลด์แล้วนะจ๊ะ นี่เลยมีงาน นี่เขามีของขายแล้วนี่ไง
เออไปลงเดินกันมั้ยล่ะ
เออ อันนี้คือร้านแอปเปิล เนี่ยเราน่าจะเดินมา
เฮ้ยหาทางลงข้างล่างกันเถอะเพื่อนกูอยากเดินมากกูอยากเดินมาก
เออ ก็หาทาง ลง ทางลงก็เดินทางนี้หรือเปล่า เอ้ย
น้องไม่กูคุยกับนายก
ลงทางไหน นี่เลยบรรยากาศที่เซ็นทรัลเวิลด์นะคะ และนี่คือเพื่อนอีฉัน
สวัสดีครับ
เนี่ยใส่ชุดอะไรมาเนี่ยกางเกงอ่ะเหมือนเด็กกระโปโล
เฮ้ยมาใส่สวยค่ะ
เนี่ย
มันเป็นสไตล์
ท้องฟ้าเป็นท้องฟ้าจริงๆเลยอะ ซูมซูม ตึกสูงกันเลย ตรงนี้ก็เป็น BTS เว้ย โอ้